Exercise A แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ Look at the family tree. ให้ดู family tree ก่อน Answer yes or no แล้วก็ตอบคำถามของครู yes or no แต่ก่อนที่จะตอบครูจะให้ดูแล้วตอบคำถามของครูก่อน Class, look at the family tree. วันนี้ก็มี family tree อีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เป็นแต่รายชื่อ วันนี้มีรูปให้ดูบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำงานไปให้ดูแบบไว้ก่อนว่ามีแบบไหนบ้าง Class, how many people are there in this family? ครูถามนักเรียนตอบค่ะ How many people are there in this family? 10 ตอบเต็มๆประโยคว่าอะไรคะ There are 10 people in this family. There are 10 people in this family. How many children? How many children do Ed and Tina have? How many children do Ed and Tina have? ครูถามว่าอะไรคะ How many children? ลูกกี่คนแล้ว Do Ed and Tina have? How many children do Ed and Tina have? Four. นักเรียนหญิงตอบ four นักเรียนชายตอบ two ชูนิ้วด้วยนะคะ two two คำตอบที่ถูกต้องคือ two. They have two children. Who are their children? Who are they? คือใครบ้าง นักเรียนจะได้ฝึกไปด้วยใช่ไหมคะครูถามนักเรียนนักเรียนต้องตอบครู มีลูกสองคนคือใครบ้าง Rose and Eric. Rose and Eric. Rose married to Bill. Eric marries Jennifer. Rose marries Bill and Eric marries Jennifer. คล้ายๆกับเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้มีรูปให้ดู How many children are there? Sorry, how many children do Bill and Rose have? How many children do Bill and Rose have? One. What's his name? Ivy. Ivy. His name is Ivy. How old is Ivy? How old is Ivy? Guess it. ลองเดา ยังดูดจุกนมอยู่เลยนะคะ How old is he? 2 ขวบ 2 years old. 2 years. 1 year. 1 year. อันนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ยังดูดจุกนมอยู่2-3ขวบยังดูดอยู่ไหมคะ ยังดูดอยู่นะคะ แต่นี่ยังเด็กๆอยู่ไม่น่าจะเกิน2ขวบนะคะ How many children do Eric and Jennifer have? How many children do Eric and Jennifer have? Three. Three. They have three children. Who are they? They are Susan, Sam, and Sarah. Susan, Sam, and Sarah. Susan and Sam. Number one. Susan is Sam's wife. Yes or no? Susan is Sam's wife. ไม่ต้องจดนะคะ อันนี้ทดสอบดูเฉยๆ Yes or no? No. Who are they? Who is Susan? Who is Susan? ไม่ได้เป็นภรรยาแต่เป็นอะไรล่ะคะ ตอบครูมา She is Sam's sister. She is Sam's sister. เป็นน้องสาวของแซมนะคะอันนี้ถามตอบด้วยนะคะทำฝึกหัดพร้อมถามตอบด้วย ต้องคิดวิเคราะห์เล็กน้อยนะคะ Number two. Eric. Eric is Tina's son. Eric is Tina's son. Yes or no? ครูได้ยินทั้ง yes ทั้ง no ดูความหมายก่อนนะคะ Eric เป็นลูกชายของ Tina. Yes or no? เมื่อกี้ตอบ no อ่ะ ครูได้ยินใช่ไหมคะนะ yes มีไหมคะเมื่อกี้ มีแต่มีน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่ตอบ no ดูคำตอบมันเขาบอกว่า Eric is Eric เป็น Tina's son ต้องแปลคำหลักก่อนคำหลังเห็นไหมคะ ลูกชายของ Tina. Yes or no? Yes.
So who is Tina? Tina เป็นอะไรกับอีริกคะ ต้องตอบสองคนนี้ Tina is mother เหรอคะ เป็น mother ของใครต้องตอบด้วย Tina is แม่ของเอริกเพราะนั้นต้องตอบว่าอะไรคะ Tina is Eric's mother ฝึกให้คล่อง อย่างงงอยู่นะคะ ห้องสองอย่างงงอยู่ Tina is Eric's mother อันนี้ฝึกพูดด้วยนะคะ Number three, Rose. This is Rose. Rose is Eric's sister. Rose is Eric's sister. นั่งนั่งคิดเลย Eric's sister คือใคร Yes or no? Yes or no? Yes. นักเรียนตอบ yes เพราะว่า Rose เป็นพี่สาวของ Eric ใช่ไหม Yes. Who is Eric? นะเพราะนั้นต้องตอบครูใช้ทำนองกลับกัน Eric เป็นอะไรกับ Rose ต้องตอบได้ว่าอะไรคะ Who is Eric? Eric is Rose brother. Eric is Rose brother. Good. Number four. Ed is Sarah's grandfather. Ed is Sarah's grandfather. This is Sarah. Yes or no? Yes or no? เพราะว่าอะไรคะ Ed เป็นปู่ของซาร่าเพราะนั้นคำตอบคือ Who is Sarah? ทำนองกลับกัน ซาร่าเป็นใคร Make a sentence. Who is Sarah? Sarah is Ed's เป็นอะไรคะ เป็นอะไรกับปู่แล้วทีนี้ เป็นหลานอุ้ยศัพท์อะไรเนาะหลาน เอานึกนึกนึกเข้า Grand อะไรง่ายๆ หลานสาว Grand อะไรที่แปลว่าหลานสาว Grand sister เหรอคะ Granddaughter. Granddaughter. Sarah is Ed's granddaughter เป็นหลานสาวของเอ็ดนั่นเองนะคะ เป็นหลานสาวของเอ็ดเป็นไงคะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ถึง100%ไหมคะ แต่พอรู้เรื่องไหมวันนี้เราต้องไปดูความสัมพันธ์นะคะ กลับไปกลับมาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีต่อถ้ามีเวลาเหลือจะให้นักเรียนฝึกถามตอบจากภาพด้วย Exercise B นะคะ Exercise B. Complete the sentences. ให้เติมประโยคต่อไปต่อไปนี้นะคะ Who is Sam? Who is Sam? Answer my question. Who is Sam? ตอบคำถามครูนะคะ ใครคือแซม แซมคือใคร Number one.
ครูมีให้แล้วนักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ Who is Sam? Number one. He is Jennifer's again ทั้งประโยคค่ะ He is ใครบอกว่า mother เป็นแม่ของเจนนิเฟอร์เหรอคะแซมเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินอยู่คนหนึ่งตอบว่าhe is Jennifer's mother เป็นแม่ของเจนนิเฟอร์เหรอคะ ใช่ไหม ไม่ใช่มันตอบตอบครั้งหนึ่ง Who is Sam? Who is Sam? He is Jennifer's son เป็นลูกชายของเจนนิเฟอร์ Number two. Who is Sam? Who is Sam? Answer ตอบเลยค่ะ He is Tina's grand daughter หลานสาวนะคะ แซมเป็นผู้หญิงเหรอคะ Who is Sam? Who is Sam? Answer. He is Tina's grandson นะใช้เดาได้เลย หลานชายก็ต้องเป็น grandson. He is Tina's grandson. Answer again. Who is Sam? Tina's grandson. Grandson. Number three. Who is Sam? Who is Sam? Answer. Susan. He is Susan's. Good job. He is Susan's brother. ใช่ไหมคะ เป็นน้องชายของ Susan. Number four. Who is Sam? Who is Sam? Eric. Answer. He is Eric's son. เป็นลูกชายของ Eric เป็นไง งงไหมคะ ไม่งงเลย ไม่น่าจะงงเลยนะคะ ธรรมดา ธรรมดา นั้นคำหลักก็คือคำตรงที่เติมนี้ใช่ไหมคะคำข้างหลังสุดอ้าวเรื่องต่อไปค่ะ วันนี้ทบทวนอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เราจบไปหนึ่งเรื่องแล้วเรื่อง apostrophe s เพิ่มขึ้นจากเดิม verb to have มีกี่ตัวคะ เมื่อกี้เราบอกตอนแรกๆไปแล้วสองตัวด้วยกันคือคำว่า have กับ has สังเกตว่าจะมีอยู่หนึ่งคำที่เติม s คือคำว่าอะไรคะ has นะคะ คือคำว่า has ทีนี้อ่ะครูให้ประธานมา I subject pronoun มาคำว่า I I ใช้กับตัวไหนคะ have หรือ has?
ใช้วิชาเดิมที่เรียนมาแล้วตอบครู have หรือ has have หรือ has have ตัวแรกใช่ไหมคะ have ดูเฉลยนะคะว่าถูกหรือเปล่า have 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 นะคะตัวต่อไป you ใช้ตัวไหน ใช้ความรู้เดิม ทบทวนความรู้เดิม have หรือ has have นะ we have they คิดนานจังเนอะมีแค่สองคำเอง have กับ has they have he has นะ has ออกเสียงให้แตกต่าง has นะ has ใช่ไหมมี s ออกมา she has เห็นไหมครูมีประธานที่เกี่ยวกับบุคคลเนี่ยมาด้วยกัน 6 ตัวด้วยกัน สังเกตว่า 4 ตัวแรก I you we they จะใช้กับ have H A V E ที่ไม่มี s แต่ถ้าเป็นประธานอีก 2 ตัว he กับ she สังเกตว่าเราจะเปลี่ยนรูป verb to have นี่เป็นคำว่า has มี s มาด้วยนะคะ มี s มาด้วยแล้ว he has she has now.